วานนี้นะกวิพลนะ
ขอบคุณค่ะ
กวิพลก็มาทำมาหาข้อมูลนะนะ ส่งไลน์ไปให้ดูนะ พอไปดูเมื่อวานนี้ก็บอกเอ๊ะอ้าว เออคนพิการมีอีกคนนึง เลยก็มาสอบถามกันว่า
ใจ
ไปหาข้อมูลมาแล้วมีจริงๆนะ
รู้นะ
แต่เป็นไงล่ะ เอ๊ะเป็นคนพิการทำไมถึง
ไป
ยังไม่ได้ไปแจ้งกับทางเทศบาล เลยก็วันนี้ก็มาเยี่ยมนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะ ให้ออกมาดูนะมาหาข้อมูลแล้วก็จะได้ไปทำส่งตัวไปโรงพยาบาลให้เขาไปรับรองว่าเป็นคนพิการแล้วได้มาทำสิทธิ์เบิกได้วันนี้มาเยี่ยมนะเอาถุงยังชีพมามอบให้นะสำหรับเอาไว้ใช้
กา
ในครัวเรือนเนี่ยมีอาหารหลายอย่างมีข้าวสารนะผมนะ
กา ก กากา
อันนี้ก็เป็น เงินส่วนตัวของนายกนะ
กา
มอบให้เป็นเป็น
เดี๋ยวทางเจ้าที่สาธารณสุขเขาจะมารับไปไปให้หมอตรวจ
ก็จะ อ่า
เขาจะออกบัตรผู้พิการยังไงนี้เนาะเดี๋ยวให้หมอไปหมอตรวจ
เออละ
ป้าเอาเสื้อตัวใหม่มาให้หน่อยดิครับ เสื้อครับครับ เอาเสื้อ